สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่พุทธแคสต์ชวนคิดนะคะ เป็นพอดแคสต์ที่ว่ากันด้วยเรื่องพุทธพุทธกับคิดคิดเด็กน้อยที่จะมาฟังเรื่องราวของพระพุทธศาสนาที่เข้าใจง่ายๆ ฟังไปพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
หวังว่าคุณผู้ฟังจะไม่รำคาญเสียงสูงของคุณส้มและคุณโฟมนะคะ เสียงกำลังดีของมิมี่โอเคค่ะ เป็นที่รับได้ วันนี้ค่ะ มีคำถามมาจากน้องมิมี่อีกแล้วค่ะ เชิญค่ะ
อยากถามค่ะว่าถ้าการพูดคำหยาบกับพูดเพ้อเจ้อเนี่ยจะถือว่าผิดบาปไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะในศีล ในศีลเนี่ยเขาพูดเรื่องว่าห้ามพูดโกหกเนาะ โกหกเนี่ยบางคนเนี่ยก็อยากรู้มากเลยว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าบาป สำหรับครูคือโกหกคือบาปแน่นอน แต่ความบาปมากบาปน้อยขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราโกหก เช่นบางคนอะไรคะพี่ส้มโอ้โห
ถ้าโกหกด้วยเจตนาดีอะค่ะครู
ยกมือ โกหกด้วยเจตนาดีเช่นยังไงคะ
เช่น สมมุติสมมุติว่า เพื่อนคนหนึ่งเขามีแฟน
อ่า
แล้ว เราอะเห็นแฟนเพื่อนเขาไปกับอีกคนหนึ่งเราก็เลยไม่กล้าเราก็เลยไม่กล้าไปบอกเขาว่าแฟนเขาเนี่ย
อ่า
ไปกับคนอื่น
อ่า ไม่บอกกับไม่โกหกคนละเรื่องนะ
อืม
ไม่บอกได้
แล้วแล้วถ้าเขาถามแต่เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
ถ้าเขาถามบอกว่า เฮ้ย เมื่อกี้แกไปที่คณะนี้มา เมื่อกี้มีคนบอกว่าแฟนฉันเดินอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่คณะนี้ แกเห็นไหม ถ้าหนูบอกว่าไม่เห็นอันนี้ผิดละ
ถ้าบอกว่าไม่แน่ใจอะค่ะ
ก็เราแน่ใจเนี่ย ถ้าถ้าเราโกหกยังไงคือผิดค่ะ ต่อให้เรามีจิตที่ปรารถนาดี ยังไงก็ผิด แต่ว่ามันผิดน้อย ผิดน้อยกว่าการที่เราโกหกว่าไม่มีนะ แล้วเราช่วยคนนั้นปกปิด เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนเรา
อืม
อ่า เพื่อเราทำเพื่อโกหกเพื่อได้ประโยชน์ของตัวเอง อันนี้บาปแล้ว นะคะ
อืม
บาปมากไม่ใช่บาปแล้ว บาปมาก แต่ถ้าเป็นแบบแรกอ่ะ มันก็จะทำให้จิตของเราอ่ะบาปนะ มันมัวหมองนะคะ ฉะนั้นเลี่ยงที่จะเอ่อไม่คือไม่โกหกไปเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดความจริงอ่ะ ถ้าเป็นส้มอ่ะ หรือเป็นโฟม ถ้าแฟนเราไปเดินอยู่อยู่กับคนอื่น เราก็อยากให้เพื่อนเราพูดความจริงกับเราถูกปะ
อืม
แล้วมันจะเราไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยากจะดูโง่หรอก นะ บางคนเคยถามว่า เนี่ยแม่ไม่สบาย หมอบอกว่าจะอยู่ได้อีกสามเดือน ไม่อยากบอกแม่เลย อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าครูคือเราไม่อยากให้ทุกคนนะคะไปคิดแทนใครอะค่ะ เพราะว่าดีไม่ดีคนนั้นเขาอาจจะได้ใช้สามเดือนนั้นอย่างคุ้มค่า แบบรู้ตัวว่ามันคือสามเดือนสุดท้ายของเขา ถูกไหมคะ ฉะนั้นนะคะ สำหรับครูคือ การที่เราบอกความจริง แล้วถ้าเกิดบอกไปแล้วเขายิ่งทุกข์แล้วเขาตายเร็วกว่าสามเดือนล่ะคะ อันนั้นน่ะ มันคือกรรมของเขา มันคือเหตุของเขาที่เขาไม่เคยฝึกจิตฝึกใจของเขามาเลยแต่มันไม่ใช่เรื่องของเราที่เราจะต้องไปโกหกเขามีสิทธิ์ที่จะต้องรู้ความจริงของเขาถูกไหมลูกฉะนั้นโกหกที่มันจะบาปมากๆเลยก็แน่นอนคือโกหกที่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือโกหกเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอันนี้ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วทีนี้ค่ะในศีลเนี่ยเขาก็จะพูดมาด้วยว่า ศีลข้อสี่เนาะห้ามโกหกเนี่ย เอ่อเขาพูดมาด้วยว่า แล้วเพ้อเจ้อ นะคะ พูดจา หยาบคาย จริงๆแล้วเพ้อเจ้อหยาบคายยังไม่ทำให้ศีลขาดนะศีลขาดคือต้องโกหกแต่เพ้อเจ้อหยาบคายพูดส่อเสียดพวกนี้เขาเรียกว่าทำให้ศีลไม่บริสุทธิ์ยังมีสิทธิ์ลงนรกนะคะ คือคนคนเราเนี่ยมันจะมีที่เขาเรียกว่าศีลห้าศีลห้าเนี่ยเป็นตัวปิดกั้นอบายภูมิหรือนรกเปรตอสุรกายเบื้องต้น นะคะเข้าใจไหม
อบายภูมิคืออะไรอะคะ
อบายภูมิคำว่าอบายเคยได้ยินคำว่าอบายมุขไหม
ค่ะ
แปลว่าอะไร
สิ่งไม่ดี
เออสิ่งไม่ดีอบายภูมิก็คือภูมิที่ไม่ดีอ่ะภูมิที่ไม่ดีมีทั้งหมดสี่ภูมิก็คือภูมิเปรตนรกอสุรกายเดรัจฉานพวกนี้คือภูมิไม่ดีทั้งสิ้นถ้าเกิดทำไม่ดีจากมนุษย์ก็จะตกไปสู่อบายภูมิทั้งสี่นี้ได้นะคะสิ่งที่ จะทำให้เราอ่ะรอดพ้นจากนรกได้แน่ๆเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ศีลห้านะ ต้องเป็นกรรมบทสิบเคยได้ยินไหม จริงๆกรรมบทสิบก็คล้ายๆศีลห้าค่ะแต่ละเอียดขึ้นมาอีกนะคะกรรมบทสิบประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง ก็คือไม่เบียดเบียนร่างกายคนอื่นก็คือไม่ฆ่าก็คล้ายๆข้อหนึ่งใช่ไหมคะสองไม่ขโมยก็คือข้อสอง สามนะคะไม่เป็นชู้ก็คือศีลข้อสามเหมือนกันเลยนะแต่พอว่าด้วยเรื่องวาจาข้อสี่ศีลสี่เนี่ยโอ้เขาแยกออกมาถึงสี่ประเภทนะคะก็คือหนึ่งไม่โกหกพูดแต่ความจริงเท่านั้นสองคือ เป็นภาษาที่ดีไม่ยุยงส่งเสริมคนอื่นนะคะถ้ายุยงส่งเสริมคนอื่นทำให้คนอื่นเอ่อ เจ็บปวดหัวใจด้วยภาษาของเราเนี่ยอันเนี้ยผิดนะคะแล้วก็ เป็นคำหยาบคายอันเนี้ยผิดและอีกอันคือเพ้อเจ้อเหลวไหลโปรยประโยชน์พูดไปให้ความหวังคนอื่นพูดไม่มีจับเนื้อสาระไม่ได้นะคะนี่ไปถึงเจ็ดข้อแล้ว เหลืออีกสามก็คือเป็นเรื่องของใจค่ะถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าเราจะพ้นจากการที่ลงนรกแน่นอนคือให้ละโลภนะคะให้ละโกรธ และสุดท้ายให้ละหลงหลงก็คือการที่หลงไปในทางที่ผิดหรือมีมิจฉาทิฏฐิคิดว่าชาตินี้มีชาติเดียวทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ย จะเป็นยังไงก็ลงนรกนะคะทีนี้ที่คุณหมอจะบอกก็คือแล้วถ้าเราพูดหยาบ หรือเราพูดขนองด้วยความพูดเล่นพูดอะไรต่างๆมันจะถึงตกนรกไหมอยู่ที่เจตนาอีกแล้วค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่จิตหมดเลยลูกศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่วัดกันด้วยจิตเพราะเราตายเนี่ยเราไม่ได้เอาร่างเราไปด้วยเราไปแต่จิตใช่ไหม มันอยู่ที่หนูเคยเจอพระบางรูปที่ท่านพูดกูมึงอย่างเช่นหลวงพ่อคูณ แต่เราไม่รู้สึกโกรธท่านเลยไหม อ่าเพราะจิตของท่านเป็นจิตเมตตาไง จิตของท่านเมตตาท่านพูดกูมึงเนี่ยเป็นแค่คำเหมือนไอยูเงี้ยถูกไหมคะแล้วเราไปเราไปสมมุติว่าคำว่ากูคือหยาบเห็นไหมคะท่านไม่ได้บอกว่าคนอย่างมึงนะกูจะฆ่ามึงคนอย่างมึงกูขอดูถูกมึงอย่างเงี้ยไม่ใช่จิตมันหยาบฉะนั้นการพูดหยาบเราด่าทอคนด้วยความหยาบมันไปจากจิตที่หยาบเนี่ยยังไงก็หยาบ เอางี้ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ครูเคยเจอผู้หลักผู้ใหญ่บางคน เรียกครูเงาะเนี่ยไอ้ไอ้เงาะ อย่างเงี้ยมีนะ เจ้านายเก่าครูเงี้ยไอ้เงาะมึงนี่นะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครูไม่รู้สึกถึงความโกรธอะไรของเขาเลยอ่ะเพราะเขาเรียกครูด้วยความรักและเมตตาเราสามารถจับกระแสนั้นได้เห็นไหมส้มเคยเป็นไหมโฟมเคยเป็นไหมคนที่พูดมึงกูกับเราแล้วเราไม่ได้โกรธเพราะเขาไม่ได้พูดเพื่อที่จะทำให้เราเจ็บปวดนี่ฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้บาปนะคะ กับอีกอันนึงคือ เราเคยเห็นคนพูดเพราะๆแต่เต็มไปด้วยเจตนาที่เสียดสีไหม เออ แต่งตัวสวยนะจ๊ะ ซื้อที่ไหนเนี่ยตลาดนัดหรือเปล่าโอ้โหถูกไหมคะ
อยากให้เห็นหน้าครูด้วย
<laughs> พูดเพราะทุกคำใช่ไหมคะแต่ข้างในเนี่ยนะเสียดแทงหมดเลยอันนี้แหละค่ะที่อันตรายซอที่เราจะไปในทิศทางที่ไม่ดีนะ
งั้นก็แสดงก็เหมือนกับการพูดเพ้อเจ้อก็เหมือนกับที่ครูบอกก็คืออยู่ที่เจตนาถ้าสมมติว่าหนูพูดเล่นเอาฮาอะไรอย่างนี้เท่ากับว่า
เชิญค่ะ ใช่ ใช่ ใช่คือบางทีพูดเล่นพูดให้คนมีเสียงหัวเราะพูดให้เกิดรอยยิ้มเจตนาดีไม่เป็นไรแต่บางคนไปพูดเพ้อเจ้อโปรยประโยชน์แบบมาเออมากับฉันสิเดี๋ยวฉันจะปั้นให้เธอเป็นดาราให้ อย่างเงี้ยแล้วคุณปั้นเขาไม่ได้จริงๆอ่ะคุณจะไปพูดทำไมถูกไหมคะอย่างสมมุติครูบอกว่านี่มาสิเดี๋ยวมาออกซูเปอร์เทนนั่นแปลว่าคุณจะต้องมีเอ่อ ของ ที่อยากมาแล้วครูพาไปได้ คุณถ้าคุณมีของมาครูพาไปได้แน่นอนถูกไหมหนูเล่นนี่ค่ะหนูเล่นเนี่ยครูสามารถพาไปได้แต่ครูจะไม่ได้ไปบอกมาสินี่ไงครูเงาะเดี๋ยวครูเงาะจะพาเข้าวงการอันนี้เขาเรียกเพ้อเจ้อ แล้วมันจะทำให้เราขาดความน่าเชื่อถือแต่ต่อให้เราพูดเล่นก็ตามส้มคือบางครั้งถ้าเราพูดเล่นซะจนแบบ ผิดที่ผิดเวลาอ่าเราพูดเล่นผิดที่ผิดเวลาเราก็จะกลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ถูกเอ่ออาจจะถูกคนเขาจะมองว่าแบบไร้สาระหรือน่ารำคาญได้เช่นสมมุติเขากำลังประชุมกันจริงจังอยู่อย่างเงี้ยเอ่อ ผลประกอบการของปีหน้า เรา พุ่งเป้าไปที่สมมุติเขาพูดอย่างเงี้ยนะเราพุ่งเป้าไปที่สิบล้าน พุ่งเป้าไหนเลยคะเป้าเอาเป้าไหนคะเป้ากลางลำตัวหรือว่าเป้าอะไร อย่างเงี้ยลูกนึกออกไหมทีเนี้ย หัวหน้าก็บอกอ่ะไปพักก่อนเลยเองอ่ะไปพักก่อนเลยเพราะว่ามันขาดความน่าเชื่อถือฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่พูดจาแล้วมันมีความจริงอยู่ในนั้นพูดแล้วเป็นประโยชน์กับผู้คนรู้กาลเทศะนะคะพูดแล้วคนฟังชอบชอบฟังชอบทำแล้วคนพูดพูดด้วยจิตเมตตาโอ้โหคนนี้พูดที่ไหนใครก็อยากที่จะฟังเขาพูดนึกออกไหมลูกฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เราต้องระมัดระวังจิตของเรานั่นแหละเป็นสำคัญโอเค เคลียร์เนาะฉะนั้นพูดเล่นกับเพื่อนได้ถ้ามันเป็นเวลาพูดเล่นก็คุยเล่นกัน
แล้วแล้วถ้าเราไม่ได้เจตนาไม่ดีแต่คนนั้นเขาโกรธอย่างเงี้ยค่ะเราก็บาปไหมเพราะว่าเขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย
เราก็แค่ขอโทษไม่บาปค่ะเราไม่ได้เกิดจากเจตนาสมมุติเราเผลอพูดไปเอ่อแล้วเราก็จะได้รู้ตัวเองด้วยว่าอ๋อเราประมาทนะพูดคำนี้มันคนอื่นรู้สึกแบบนี้เราก็ไปขอโทษเขาซะนะคะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะอย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะรสสุคนธ์กองเกตมาเติบโตด้วยกันนะคะ